สวัสดีครับผมช่างปุย Pk small fast ครับผมอ่าสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบใน เอ่อตู้ลมทำความสะอาดข้าวเปลือกของเรานะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อ่าครับผมวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกในสักครู่ครับผม จะมา ทดสอบตู้ลม ตัวใหญ่ของเราครับตัวล่าสุดของเราเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น เอ่อ Twin Airbow นะครับผมหรือ เอ่อ พัดลมหอยโข่งแฝดนะครับผม อ่านะครับ แหมนี่ครับผม ตัวอัปเกรดรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นตู้ลมสำหรับรองรับเครื่อง เอ่อสำหรับหนึ่งตันต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมอ่าจะเป็น รองรับกับเครื่องใหญ่นะครับผมเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าจะเป็นโรงสีนะครับผม อ่าครับตู้ลมตัวนี้นะครับก็จะลมก็จะค่อนข้างจะ แรงพอสมควรนะครับผมในความรู้สึกผมนะแต่ผมยังไม่ได้วัดค่าของลมนะครับเดี๋ยวรอเครื่องครับ รอเครื่องวัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับผมอ่าจะวัดอัตราการไหลของลม ให้ดูกันอีกทีนะครับผมแต่วันนี้นะครับก็จะมาทดสอบ เอ่อใช้งานจริงเลยนะครับโดยใช้ข้าวเปลือกนะครับผมในการทดลองในครั้งนี้นะครับผม ครับแล้วก็ อันนี้ผมใช้มอเตอร์แค่ครึ่งแรงนะนะครับ ฉุดพัดลมเฉยๆนะครับผม อ่า เนี่ยครับขนาด ครึ่งแรงนะครับหนึ่งทับสองนะครับ อ่า นะครับผมของมิตซูนะครับผม อ่าใช้รอบอ่ามอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแต่ผมทดรอบอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความแรงนะครับผมเอ่อจากอ่าหน้าสามนะครับมาขับหน้าสองครึ่งนะครับผม อ่าก็จะรอบจะได้อยู่ที่พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยรอบต่อ ต่อต่อนาทีนะครับผมอ่านะครับเพิ่มความแรงของตู้นะครับผม ครับสำหรับท่าน เอฟ ซี นะครับหรือท่านผู้ใดที่สนใจนะครับเอาไปใช้นะครับไปติดตั้งนะครับต้องการให้แรงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มรอบขึ้นได้นะครับผม อ่านะครับขึ้นอยู่กับ การทดรอบนะครับผมแต่ตอนนี้ผมใช้แค่รอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอนะครับผม อ่าถ้ามากไปกว่านี้นะครับมันอาจจะ เอ่อแรงเกินไปนะครับ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูสเปคกันสักหน่อยว่ามันยังไงเท่าไหร่นะครับผมอ่าครับสำหรับหน้าตู้นะครับผมก็หน้ากว้างนะครับหกสิบเซนนะครับผมความสูงนะครับผมก็ห้าสิบห้าเซนนะครับ อ่านะครับมีจำนวนแซกด้านหน้านะครับจำนวนห้าชั้นด้วยกันนะครับผม นะครับผมอ่านะครับ รุ่นห้าชั้นนะครับผม อ่าพร้อมตัวกันข้าวกลับนะครับผมแต่อยู่ภายในนะครับผม การข้าวกลับเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็แค่ทำเฉียงเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับผมอ่านะครับอย่างนี้นะครับข้าวเมล็ดเต็มนะครับมันจะได้เมล็ดลอดไปนะครับเอ่อทำไมต้องทำที่ เอ่อการข้าวกลับแบบนี้นะครับผมอ่าจุดประสงค์ก็คือ กันไม่ให้ข้าวที่เป็นเมล็ดเต็มนะครับเล็ดลอดออกไปตามลมนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นว่าใน ในการ เมล็ดพันธุ์นะครับ ผ่านแซก นะครับผมหลายๆชั้นอย่างนี้นะครับ บางทีนะครับลมอาจจะดูดเมล็ดข้าวสมบูรณ์ไปด้วยนะครับ พอดูดเสร็จปุ๊บผ่าน ชั้นต่างๆนี้เสร็จปุ๊บนะครับ อ่าดูลักษณะของมือนะครับ อาจจะผ่านแฟบไปเงี้ยครับอ่า สมมตินะอ่าผ่านฟืบเนี่ยล้มไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาตกที่ตรงนี้นะครับ ตรงเฉียงๆนะครับ เรียกว่าตัวการเข้ากลับนะครับ หรือช่างอีก หลายๆช่างนะครับ หลายๆท่านอาจารย์ก็อาจจะเรียกว่าอกไก่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมขออนุญาตเรียกว่าการข้าวกลับนะครับผม การข้าวกลับการข้าวไปนะครับอ่าลักษณะของการทำงานคือข้าวจะล้นฟืบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมาตกตรงนี้นะครับ ผมเสร็จปุ๊บก็จะไหลกลับคืน ลงไปที่หน้าตู้นะครับผมส่วนที่เป็นมวลเบานะครับ ก็จะไปกับลมนะครับผมอ่าตัวตู้ของเรานะครับ บางทีอาจลมอาจจะแรงเกินไป ไม่เหมาะกับเอ่อเมล็ดพันธุ์ที่น้ำหนักเบานะครับ บางทีนะครับ ก็ ก็ <laughs> ไก่ เรามันรอกินข้าวครับผมต่อครับก็สามารถเบาเครื่องได้นะครับผมก็คือการเบาคือการเปิดนะครับ เปิดแบ่งลมนะครับ ให้เข้าด้านข้างนะครับผมอ่าจากที่เข้าหน้าตู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเข้าถูกแบ่งมานี้มาบ้างนะครับผมอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับเปิดมากเปิดน้อยนะครับ อ่ามันจะมีสองข้างนะครับ ฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม อ่าอย่างนี้นะครับ เวลาเบาก็เปิดก็เปิดให้เท่ากันนะครับผม อ่าในการแบ่งลมนี่ไม่ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนะครับผมแค่เปิดนะครับผม <laughs> เปิดมากเปิดน้อยเบามากเบาน้อยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผม อ่า ส่วนหลังตู้นะครับ ก็สามารถต่อท่อยาวๆได้นะครับ อาจจะเป็นท่อหน้าแปดหรือหน้าสิบนะครับผม ในการสวมเข้าไปนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ในกรณีในกรณีที่ต้องต้องต่อท่อออกไป ไกลๆนะครับผมผมแนะนำว่าไม่เกินสี่เมตรนะนะครับเท่ากับท่อแป๊บหนึ่งท่อนนะครับ ยิ่งไกลลมยิ่งค่อยนะครับผมมันอั้นนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้ ต่อให้ใหญ่กว่า ก้นตรงนี้นะครับ ตรงปล่องตอกปล่องออกนี้นะครับผมอย่างปล่องนี้ครับมันมีขนาดอยู่ที่แปดนิ้วนะครับผมผมแนะนำว่าอาจจะใช้ท่อแปดนิ้วหรือใหญ่กว่าแปดนิ้วก็ได้นะครับลมก็ได้ไปคล่องๆนะครับผมห้ามต่อให้เล็กกว่านะครับ อย่างเช่นจะลดให้เหลือหกนิ้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมลมจะทำให้หน้าตู้ นะครับลมเบาขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพในการคัดแยกก็จะด้อยลงไปนะครับผม อ่านะครับนี่คือแนะนำไว้ก่อนนะครับผม ครับในวันนี้ก็ผมก็ทดลองแบบทุ่งๆครับผม อ่าผมก็จะใช้ เอ่อที่รองข้าวนะครับ แบบนี้นะครับผมมาเทนะครับผมเพื่อจะได้กระจายข้าวได้นะครับ อ่าคุณภาพข้าวก็เป็นข้าวแห้งธรรมดาครับข้าวขึ้นยุ้งอยู่ธรรมดา ครับผม ก็ ความ ความสะอาดความอะไรก็ยัง ยังไม่ได้คัดนะครับ ก็ยังมีแกลบมีอะไรนะครับปะปนอยู่นะครับผม อ่าอาจจะดูแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ข้าวนี้ยังไม่ได้คัดนะครับผม อ่า ครับผมก็เป็นข้าวธรรมดาปกติทั่วไปนะครับผม อ่าในการมาทำการคัดครั้งนี้นะครับผม ครับ อ่ามาดูนี่ก่อนนะครับว่าเออลานผม ทำความสะอาดไปแล้วนะครับผมอ่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมเทไป ไปรอบนึงละนะครับผมแล้วก็พอดีฝนจะตกนะครับผมก็เลยย้ายเข้ามานะครับโอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับผม อ่า เสียงนะครับก็จะจะประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เป็นเสียงก็ปกติของระบบลมดูดนะครับผม อ่า นี่ครับ รอบเขาค่อนข้างจะจัดนะครับ เสียงก็เลยต้องดังเล็กน้อยนะครับผม อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ค่อยปล่อยนะครับผม อืม อืมนะครับ อ่าการปล่อยข้าวก็ต้องปล่อยให้เสมอกันนะครับผมแบบนี้นะครับผม อืม อ่านะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าตู้กันนะครับ โอ้เห็นไหมเนาะเนี่ย เออนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสะอาดของข้าวดีกว่าเนาะ อ่าเดี๋ยวปล่อยหมดก่อนอ่านะครับ การไหลของข้าวก็จะประมาณนี้นะครับอ่า อย่าปล่อยให้หนาเกินไปนะครับผม ก็ปล่อยพอดีพอดีนะครับขอให้มันเต็มหน้าตู้นะครับผม อ่า อันนี้ผมใช้ข้าวประมาณสามสิบ สามสิบกิโลนะครับผมในการเทส อ่า ครับ อ่าครับเสร็จแล้ว โอเคหมดแล้วครับ <laughs> หน้าตู้มันใหญ่มันเร็วเนอะแป๊บเดียวนะครับผม เออนะครับก็ออกแบบมาเพื่อให้รองรับหนึ่งตันต่อชั่วโมงนะครับสบายสบายเลยนะครับผม อ่าอันนี้เสร็จละเดี๋ยว อ่าอันนี้ครับคือข้าวที่เล็ดลอดออกไปนะครับผม โอเคจะดับเครื่องก่อน อ่าเรามาดูความสะอาดของข้าวนะครับผมเป็นยังไงบ้างเอ่ย เมื่อกี้ผมเทก็ค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับเพราะว่าถ่ายทำคนเดียว <laughs> อันนี้แค่เทสธรรมดาธรรมดา นะครับผมมาดูประสิทธิภาพของข้าวนะครับ เป็นยังไงเอ่ย ความสะอาดของข้าวก็นะครับ นั่นอะไร ก้อนหิน ใช่ไหม ก้อนหินก้อนดิน อืมนะครับ ก็อาจจะมีปะปนอยู่บ้างนะครับเนี่ย อ่าก็ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าเนี่ยไง เนี่ยข้าวเมล็ดลีบอะไรเงี้ย ลีบไหม มันเป็นข้าวคล้ายๆ เต็ม อะไรนะครึ่งเม็ดเนาะ อืมเนี่ยครับ อ่า เนาะโอเค อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ผ่านแหละผมว่านะ มันก็ไม่มีเมล็ดลีบเมล็ดแกบอะไรเงี้ย อ่าจะดูที่มันออกมาโอ้โห <laughs> เยอะเหมือนกันเนาะ ว่ามีเมล็ดเต็มออกมาไหมนะครับ อ่า มีไหม มันจะเป็นเมล็ดลีบนะครับที่เป็นลีบๆเป็นแกบๆออกมา อ่า นะครับ เต็มไหม ไม่ใช่ นี่จะแกบจะลีบนะครับ อืมอันนี้จะเป็นอีก อ่าส่วนกลางๆเนาะอ่าจากจากหลังตู้ อ่าเงี้ยอ่า นี่คือ อ่าจะดูว่าตรงเนี้ยมีเม็ดเต็มออกมาไหมนะครับ อืมแต่ผมดูมันไม่มีเลยนะ <laughs> แต่ดูผ่านกล้องอ่ะมันจะนั่นเปล่า อืมเนี่ยครับ อ่าไม่มีนะครับ มันจะเม็ดลีบเม็ด เปลือกข้าวนะครับ เนี่ย เปลือกข้าวที่มอดกินที่มันแตกมันกระเทาะออก ครับ เหมือนเมล็ดข้าวหนูกินมาเลยเนาะ <laughs> ข้าวผมไว้ในยุ้งนะครับ ใส่หนูมันกินแล้วก็เหมือนเปลือกข้าวอ่ะอันนี้ดูอยู่ตรงปลายๆแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ จากหลัง จากตู้ นะครับ เมื่อกี้เราดูตรง เอ่อหน้าตู้ ตรงกลางๆนะครับแล้วก็มาส่วนปลายๆแล้วอ่าเดี๋ยวผมเอากระดาษบังไว้ อ่านะครับว่าจะมีเมล็ดเต็มหรือเปล่านะครับ อืมเพราะว่าถ้าเป็นเมล็ดเต็มออกมาเนี่ย มันจะไกลๆหน่อยมันจะไปได้หน่อยเพราะมีน้ำหนักนะครับน้ำหนักหน่วงนำ ครับจะไปกับลม อ่าอยากจะดูเลยว่ามันมีหรือเปล่าอย่างเงี้ย จะมีมาก็จะมาตามตรงนี้แหละ ไม่มีนะครับ มีแต่เม็ดลีบอย่างเงี้ย นะครับ เป็นแกบๆลีบๆ เนี่ย เนี่ย ไม่มีเม็ดเต็มมาเลยครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ แสดงว่าอกไก่ระบบที่มีแบบกันข้าวกลับเนี่ยก็ได้ผลนะครับขนาดใช้รอบอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้สำหรับเครื่องของเรานะนะครับถ้าจะเป็นของ เอ่อ เครื่อง ที่เขาสุดยอดจริงๆอาจจะใช้รอบต่ำนะครับผมที่ หม้อลมใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> นะครับอันนี้ก็ขอเปิดเผยข้อมูลของเราไปก่อนนะครับผมใช้รอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมอ่า แรงลมนี่ก็กระหึ่มเลยนะครับจากได้ยินจากเสียงแล้วนะครับทวัดก็จะค่าจากเสียงนะครับ ฟาดเลยนะครับแต่เรามีตัวกันข้าวกลับนะครับมันก็เลย ทำให้ไม่มีข้าวไม่ได้เต็มนะครับเล็ดลอดออกมานะครับ ไอ้เรื่องนี้เราไม่สามารถที่จะรายได้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแบ่งปันกันไปนะครับผมสำหรับช่างที่เขาจะประสงค์อย่างนั้นนะครับผมหรือ บุคคลทั่วไปนะครับผมที่จะประสงค์เราก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม อ่าเพราะว่ามัน มันยังไงมันไม่ใช่เป็นของที่เราต้องห่วงอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมแล้วแต่ ความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะครับผม <laughs> แต่เราก็ไม่สามารถจะเปิดเผยสูตรทั้งหมดให้รายได้นะครับผมอ่าเราก็จะมีแค่ เอ่อจะแนวทางประมาณนี้นะครับว่าหน้าตู้ลมอะไรอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นเองนะครับผมครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมในการสาธิตในการ คัดแยกพันธุ์ข้าวในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับช่างปุย Pk small fast ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ